สวัสดีครับ ปี 2565 หรือว่าปีคศ 2022 ก็ถือว่าเป็นยุค เปิดประเด็นเรื่องของรถยนต์ไฟฟ้า เขาเรียกว่า EV เนาะ E ผมเขียนภาษาอังกฤษไม่ค่อยถูกนะ ที่จริงต้องอย่างนี้ EV เดี๋ยวนะ เราเรือเขียนผิดอีกแล้ว รถยนต์ มือซ้ายนะ มันจะเขียนแปลกๆหน่อยนะ เพราะว่าดูกล้อง EV รถยนต์ไฟฟ้า ซึ่งรถยนต์ไฟฟ้าเนี่ย มันถือว่าเป็นนวัตกรรมที่ฝั่งทางยุโรปเขาไปไกลแล้ว แต่ฝั่งบ้านเราดีกว่า ไทยแลนด์ของเรา ก็เพิ่งจะ มาวางระบบ ซึ่งถ้าคนที่เคยอันนี้มันไม่ดีนะ ซึ่งคนที่เคยขับรถแก๊สเนี่ย ก็จะปรับตัวได้ทัน หรือว่าทัศนคติเนี่ย ก็จะไวขึ้นอย่างเช่น คนขับรถแก๊สจะไปไหน ก็จะต้องเล็งใน Google Map ว่ามีแก๊สตรงไหน แล้วก็ปักปักปักหมุดไว้ หรือว่าจำไว้ว่ามีระยะตรงไหนที่ต้องเติมแก๊ส การขับรถไฟฟ้าก็เหมือนกัน ก็ต้องรู้ว่า station อยู่ตรงไหน เป็น fast charger เนอะ ก็คือเป็น DC Fast Charger นั่นเอง โอเค คือฉะนั้นมาถึงตัวนี้เนี่ย การขับรถไฟฟ้าเนี่ย เราจะต้องมี2 option นะ 1 Fast Charger ตาม station ต่างๆ หรือว่าตามตู้ชาร์จต่างๆ ตามปั๊มนั่นแหละ 2 ชาร์จกลางคืน และตอนเช้ากลางวันทำงาน วิ่ง ไม่เกิน 300 โล 300 โลไปกลับประมาณเนี้ย แต่ถ้าเราอยู่ระหว่างทางเราวิ่ง 300 โลเนี่ยแสดงว่าคุณต้องหาที่ชาร์จ ฉะนั้นคนขับรถแก๊สเนี่ยทัศนคติจะดีกว่านิดนึง คนขับน้ำมันจะกลัวเรื่องของ การชาร์จ แต่คนขับรถแก๊สเนี่ยมันโดยปริยายโอเค มาต่อไป รถไฟฟ้าเนี่ย ที่จริงเนี่ยคือในการเทียบอัตรากินน้ำมันเนี่ย ก็คือมันก็ถึงยุคที่ต้องเปลี่ยนนั่นแหละ รถไฟฟ้าเนี่ยกินน้ำมันนะ โลละ ผมจะดูผ่านมือถือนะ มันจะแปลกๆหน่อย 60 ตังค์อะ เนี่ยโลละ 60 ตังค์เอง สตางค์อะสตางค์ น้ำมัน รถน้ำมันเนี่ย รถน้ำมันตอนนี้เนี่ย ใหม่ๆนะ ใหม่ๆผมตีไปเลย ตกโลละ 2-3 บาทนะตอนนี้น้ำมันแพงมาก รถ รถน้ำมันเก่า หรือว่า CC สูง 6 สูบ 8 สูบ ผมตีเป็นโลละ 4-5 บาทแล้ว ตอนนี้ผมขับรถ 4-5 บาทนะ เพราะผมอะ CC สูง แต่ผมขับระยะใกล้ ผมขับแค่มาทำงานเล่นสนุกบ้าง ผมไม่ได้ขับทั้งวัน ฉะนั้นผมยังรับได้ แต่พูดถึงนะเนี่ยรถยนต์ไฟฟ้าโลละ 60 ตังค์เนี่ย ถ้า 4-5 ปี หรือว่าเราเป็นเซลล์ หรือว่าเราต้องใช้รถบ่อยมากเนี่ย มันเป็น ทางเลือกที่ ดูแลประหยัดมาก เพราะว่าค่าใช้จ่ายของเราเราอย่า มองข้ามว่า เราขับรถไป 2-3 ปี 4-5 ปีเนี่ย เงินกระเป๋าเราเนี่ยมันจะไหลติ๊ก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 ออกไปเนี่ย บวกแล้วเนี่ยตกลงเนี่ยเราใช้รถคันนี้เรา รักมันชอบมันปลื้มมันนักหนาเนี่ย มันกินเงินเราไปเท่าไหร่เนี่ย เราต้องเอะใจแล้วก็ออกมาเป็นตัวเลข ไม่งั้นเงินเราจะจมอยู่ในรถ รถเป็นตัวดูดเงินหรือเปล่า หรือว่ารถเป็นตัวทำเงิน ประมาณนี้ ส่วนเรื่องการซ่อมอย่างผมก็พอที่จะซ่อมรถได้เนี่ยผมก็เล่นเล่นรถเก่า เพราะว่าผมไม่ได้วิ่งเยอะ ผมก็ยังเล่นกับมันได้ เพราะว่าผมมันจะเล่น6สูบ8สูบประมาณเนี้ย นี่คือเป็นสไตล์ผม แต่ถ้าเราในเชิงธุรกิจละ เราต้องมองเป็น EV เช่น ขับไปทำงานไกลๆ ขับเข้าเมืองเหมือนในรถติดๆเนี่ยรถไฟฟ้าเหมาะมากเลย คือรถติดเครื่องยนต์มันก็ไอ้มอเตอร์มันก็ไม่มีโหลดไงมันแค่เลี้ยงแอร์เลี้ยงพัดลมแค่นั้นเอง ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่น่าสน แต่รถไฟฟ้า ก็ต้องเป็นคนรุ่นใหม่เลยนะ รถไฟฟ้าเนี่ย คนรุ่นใหม่คืออะไร ต้องรู้แอป รู้แอปพลิเคชัน แอปพลิเคชัน เนี่ย ก็คือโปรแกรมนั่นแหละ โปรแกรม แอปนะแอปที่เรารู้ คนทั่วไปรู้เรียกว่าแอป แต่ ถ้าเราอยู่ในวงการ เราจะเรียกว่าโปรแกรม โปรแกรมคืออะไร โปรแกรมคืออะไร โปรแกรมคือมนุษย์เราวางแผนไว้ว่าจะให้มันทำงานยังไงเราเขียนคำสั่งให้มันทำงานตามที่เราคิดไว้เป๊ะ มันคิดเองไม่ได้ นี่คือแอปหรือโปรแกรมแค่นั้นแหละ ถ้าคนเขียนโปรแกรมก็จะรู้ว่าที่จริงเนี่ย มันไม่มีอะไรเลย มันมาจากมันสมองมนุษย์เท่านั้นทั้งนั้นโอเค แล้วก็ รู้แอป รู้ บัตรเครดิตคุณจะต้องอาจจะมีบัตรเครดิต บัตรเครดิต ผมเขียนไม่สวยนะ เพราะว่าผมถือไปถ่ายไป บัตรเครดิต รู้เรื่องเติมเงิน รู้เรื่อง wallet wallet เขียนภาษาไทยยังไม่รู้อ่ะช่างมัน ก็คือเป็นเรื่องของเงินออนไลน์แล้วเนี่ยบัตรเครดิตก็ถือว่าเป็นเงินออนไลน์นะเพราะว่าเราไม่ได้จับเงินนี่ เติมเงินก็ถือว่าเป็นเงินออนไลน์แล้วเติมเข้าระบบ wallet ก็นี่แหละกระเป๋าออนไลน์ ฉะนั้นพวกนี้คุณจะต้องรู้ คุณต้องสมัครการสมัครเนี่ยคุณต้องสมัครเป็นนะรู้แอปเนี่ยต้องสมัครเป็นละ ง่ายๆเลขบัตรประชาชน ชื่ออีเมล พวกนี้เป็นพื้นฐานมากเลย ถ้าเป็นทางมีทางการเงินเนี่ยต้องมีเลขบัตรประชาชนโดยส่วนมากในประเทศเพราะว่ากฎหมายน่าจะเป็นการคุ้มครองอยู่ แต่คุณทำออนไลน์คุณจะต้องมีอีเมล สมัยนี้ก็ Gmail ไง แล้วยิ่งคุณผูกกับบัตรเครดิตอะไรต่างๆข้อมูลสัมพันธ์คุณจะต้อง อะไรนะ two step verify หรือเปล่าที่ให้ยืนยันการล็อกอินผ่าน SMS ผ่าน ตัว Google ที่เป็นไอตัวรหัส2ชั้นอ่ะ มันจะ pop up มาที่เรา ตัวนี้ มันก็ถือว่าเป็นความปลอดภัยที่ดี ใครล็อกอินเข้าไปปุ๊บมันจะถาม เช่นเราเลือก SMS two step ใช่ไหม ไอ OTP นั่นแหละมันจะติ้งติ้งมาที่ซิมมือถือแล้วก็เห็นข้อความแล้วเอาตัวเลขไปใส่แบบนี้มันมีความปลอดภัยเรื่องของการพกบัตรเครดิตไม่ใช่การใส่บัตรเครดิตในแอปอะไรต่างๆเนี่ยมีความปลอดภัย โอเคคุณต้องรู้เรื่องของโปรแกรม คุณต้องรู้ของบัตรเครดิต แล้วจุดสังเกตรถยนต์ อาจจะเป็นช่างนิดนึงหรือว่าไม่เป็นช่างก็ได้แต่เราต้องรู้แล้วแหละรู้เรื่องเมื่อก่อนเรารู้น้ำมันเรารู้ RPM รู้รอบรู้ กิโลเมตรต่อชั่วโมงอันนี้ก็เหมือนกันแต่รถไฟฟ้าด้วยบ้างคุณต้องรู้เรื่องของ โวลต์ LTE โวลต์แบบนี้ฝรั่งเขาเรียกอย่างนั้นแต่คนไทยเรียกว่าโวลต์อ่ะโวลต์อ่ะ แอมสะกดยังไงเนี่ยผมจำไม่ได้ละแอม อย่างนี้บ้าง จำไม่ได้ละแต่ตัว A ตัว A แอมนะแอมกับโวลต์นะนี่ รถยนต์ไฟฟ้า เราจะต้องให้ความสำคัญเรื่องของโวลต์กับแอมถ้าช่างรถยนต์ไม่รู้เรื่องไฟฟ้า ก็ถือว่า เริ่มเดาละ โวลต์แอม ออกมา นี่คือจุดสิ้นสุดของมันมันคือได้ค่าพลังงานคือวัตต์ไงวัตต์วัตต์ VAT มั้งการสะกดอ่ะจะไม่ได้ละก็เป็นตัว W นี่ W วัตต์คือพลังงาน ฉะนั้นรถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยมันใช้พลังงานไปเท่าไหร่มันจุเท่าไหร่เนี่ยมันจะออกเป็นวัตต์ แต่รถยนต์ไฟฟ้ามันใช้เป็นพันๆวัตต์ เขาจะไม่เรียกว่า 1,000 วัตต์ 1,000 เขาจะต้องย่อออกมาเป็นคำว่า K K เท่ากับ 1,000 เท่านั้นเอง อะไรเขาช่างนะในหน่วยวัดเนี่ยถ้ามีตัว K นำหน้า น่าจะเป็น 1,000 เฮ้ยกิโลก็มีนะช่างมันค่อยว่ากัน โอ้มาถึงตรงนี้ 1,000 ใช่ไหมสมมุติรถยนต์ใช้ไป 1 กิโลวัตต์ ตัวเล็กตัวใหญ่มีผลนะ แต่ผมจำไม่ได้ว่า ตัวไหน ตัวยืนน่าจะตัวนี้น่าจะเป็นตัววัตต์น่าจะเป็นตัวใหญ่ ตัวยืนไงหน่วยยืน อันนี้คือหน่วยย่อของมันไงมันย่อตัวเลขอ่ะ1กิโลวัตต์เท่ากับ 1,000 วัตต์ นี่ผมดูผ่านมือถือจะแปลกๆนะ 1,000 วัตต์ ฉะนั้นเราขับรถไฟฟ้าเราต้องรู้ว่า รถยนต์มีตอนนี้มันใช้พลังงานเท่าไหร่ตอนที่เราวิ่ง เหยียบคันเร่งยกคันเร่ง ตอนมัน recharge หรือว่าตอนมันชาร์จกลับเนี่ย regen เนี่ยมันเนี้ย มันเท่าไหร่เราต้องสังเกตพวกนี้ เพราะนี่คือเป็นเรื่องของพลังงานแล้ว มันโวลต์แอมป์เขาไม่ค่อยบอกหรอกโวลต์แอมป์เป็นเรื่องของการชาร์จการเก็บ นี่การใช้งานพลังงานใช่ไหมแต่เรื่องของแบตล่ะ มันจะเขียนตอนเราซื้อรถยนต์มันจะบอกว่าแบตนะ ผม แบตรถ EV เนี่ยมันจะเขียนว่า น่าจะเป็น K กิโลวัตต์ ยืนไว้นะ วัตต์ในยืนไว้ per hour กิโลวัตต์ hour น่าจะเป็นเรื่องของกิโลวัตต์ต่อชั่วโมง แบตรถยนต์เนี่ยแบตรถยนต์ เราเขียนว่า 60 แอมป์ต่อชั่วโมง 80 แอมป์ต่อชั่วโมง 120 แอมป์ต่อชั่วโมง นี่ไง นี่คือความจุแบต แต่ รถยนต์ไฟฟ้าแบตมันก็มีความจุนี่ไง ส่วนมากความจุเขาจะพูดถึงเรื่องอ้างอิงถึงชั่วโมงมา เพราะว่าเขาบอกว่าสมมตินะ แบตรถยนต์ไฟฟ้านะ ความจุอยู่ที่ 60 กิโลวัตต์ต่อชั่วโมงไง สมมติอ่ะเลข 60 เนี่ย ถ้าคุณใช้ไฟ 60 กิโลวัตต์นะ คุณขับไป 1 ชั่วโมงเนี่ย แบตมันจะหมดเกลี้ยงแค่นั้นเอง ความหมายของมัน มันบ่งบอกถึงความจุนะ ถ้าคุณอยากขับรถ 3 ชั่วโมง คุณก็เอา 60 ไปหารแล้วคุณก็control ให้ได้ 3 ชั่วโมงก็ ขับได้ 20 กิโลวัตต์ไงคุณก็จะขับได้ 3 ชั่วโมง ฉะนั้นเนี่ยมันจะมีบอกว่าเราขับเท่าไหร่วิ่งได้กี่โล มันมีผลถึงตรงนี้แหละคุณต้องคำนวณออกมา เรื่องแบตรถยนต์นี่ไง สมมุตินะแบตรถยนต์เนี่ยหนึ่งลูกแบตใหม่นะ การทำงาน CCA 100%นะ 60 แอมป์เนี่ย เราใช้งานกระแส 60 แอมป์ 60 แอมป์มันทำอะไรได้บ้าง ถ้าใช้ในรถยนต์คงไม่ถึงละ เราใช้ อินเวอร์เตอร์ไง ทำการ สมมุตินะ 60 แอมป์นะ ทำการ ดึงไฟมาใช้ 12V เป็น 220 camping 60 แอมป์เนี่ยได้ใช้แน่นอน 60 แอมป์ ก็ 60คูณ12 โดยการประมาณนะ นี่ 12 6 72 7 2 0 นี่มีใส่ 0 12 6 72เท่ากับว่า 720 วัตต์ ได้ใช้แน่นอนถ้าคุณทำการ อินเวอร์เตอร์มันมา ก็เสียบพัดลมไป 60 วัตต์ใช่ไหมพัดลม 2 ตัวก็ไป 120 วัตต์ อาจจะมี อะไรไม่รู้อะ เยอะแน่นอน แสงสว่างไม่ต้องพูดถึงเลย LED เนี่ยตัวละ 5 วัตต์ 3 วัตต์เพราะเนี่ยจริงไฟ LED นะผมลากไปเรื่องไฟฟ้านู่น LED สมัยนี้มันเป็น LED หมดแล้ว ฉะนั้นการประหยัดไฟคุณไม่ต้องประหยัดมากหรอกเรื่องแสงสว่างนะ เปิดไปเลย เปิดทั้งวันทั้งคืนยังได้เลย เพราะว่ามันกินกระแสไฟต่ำมาก ยกเว้นแต่คุณหลอดไส้มันเผาไส้ไง ฉะนั้นโอเคนี่มาถึงเรื่องของกิโลวัตต์นะ ถ้าคุณใช้แอมป์ถึงเนี่ย60 แอมป์ต่อชั่วโมงเนี่ย คุณก็ แบตคุณก็จะหมดเหลือศูนย์ภายใน 1 ชั่วโมงเนี่ย แบตลูก 60 แอมป์เราบอกว่าเราลืมเปิดไฟหน้าไว้ทั้งคืนยังได้ ก็มันได้ไงไฟหน้าเนี่ยหลอดหนึ่งเนี่ยมันกินสมมุติ 60 วัตต์นะ 60 วัตต์ 60 วัตต์เนี่ยมันหาร 12 12 5 60 มันก็กินไป 5 แอมป์ ต่อหลอด 2 หลอดก็ 10 แอมป์บวกไฟหรี่อีก ผมตีกลมๆเป็น 10 20 ผมตีเป็น 30 แอมป์ เนี่ย 30 แอมป์คุณลืมเปิดไฟหน้าไว้ ลืมเปิดไฟหน้ารถยนต์ไว้ ทั้งคืน แบตคุณลูกเล็กหน่อย 60 แอมป์ ก็ตอนเช้าตื่นมาแบตคุณน่ะ จะเหลืออยู่ 30 แอมป์ต่อชั่วโมงใช่ไหม หมดแล้ว ไม่เหลือแล้ว 2 ชั่วโมงก็หมดแล้วเนี่ย ลืมเปิดไฟหน้าไว้เนี่ย หมดหมดหมด <laughs> ไม่ต้องทั้งคืนหรอกเนี่ย เพราะคุณใช้ 30 แอมป์ไงก็มันจุได้ 60 แอมป์ก็ต่อชั่วโมง ก็ 30 แอมป์ก็ 2 ชั่วโมงก็เผาหมดแล้ว ฉะนั้นเนี่ยลืมเปิดไฟหน้าทั้งคืนหมดแน่นอน อันนี้ไง นี่คือเรื่องของ คุณจะต้องรู้ เรื่องของ ไฟฟ้าโวลต์แอมป์แล้วก็วัตต์พลังงาน คุณถึงจะ เริ่ม มองรถ เริ่มเข้าถึงรถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยเรื่องแอปพลิเคชัน เรื่องของเงิน wallet เติมเงินอะไรต่างๆ เพราะว่าทุกอย่างมันต้องผ่านแอปพลิเคชัน เราจะไม่เป็นแนว มากดป๊อกแป๊กละ เดี๋ยวนี้มันต้องยิงสแกนโค้ดประมาณนี้ไงจิ้มจิ้มประมาณนี้ นี่คือรถยนต์ไฟฟ้า ถ้าช่างรถยนต์จะขยับเป็นรถยนต์ไฟฟ้า อะไรสักอย่างคุณต้องรู้เรื่องโวลต์เรื่องแอมป์ แล้วก็รถยนต์ไฟฟ้าเซ็นเซอร์มันจะเยอะมาก เยอะกว่ารถยนต์ธรรมดาหลายเท่า ฉะนั้นมันก็จะ เป็นเรื่องของ ดิจิตอลทั้งหมดเลย คุณจะต้องเอา OBD2 หรือว่าอะไรสักอย่างของมันเนี่ยมาวัด ฉะนั้นการสแกน OBD2 ในเรื่องการแก้ปัญหารถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยถือว่าเป็นสิ่งที่จำเป็นมาก เพราะว่ารถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยมันไม่ได้สันดาปจุดระเบิดไงมันต้องทำด้วยเซ็นเซอร์ ฉะนั้นเราต้องใช้การอ่านและการอ่านคือคุยกับสมองมันแล้วว่าตัวไหนเสียประมาณนี้นี่คือจุดสตาร์ทของรถยนต์ไฟฟ้าในปี 2565 หรือว่า ปีคศ 2022 นี่แหละประมาณนี้ สวัสดีครับ